ความคืบหน้าคดียิงคาบ้านเผารถเผาบ้านสาเหตุตั้งตัวเป็นขาใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจหนองขาวนำตัวนกท่าล้อมือปืนราดน้ำมันเผาและยิงไปชี้จุดทำแผนที่เกิดเหตุ 6 จุดเบื้องต้นตั้ง 4 ข้อหาครอบครองอาวุธปืนมีใช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตวางเพลิงเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจากกรณีร้อยตำรวจเอกชาญวิทย์ดาวเรืองรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองขาวได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้และมีผู้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าบริเวณแก้มซ้ายทะลุท้ายทอยและท้องวันที่ 3 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานั้นทำให้นายนนชัยเล็กดาราอายุ 36 ปีอยู่บ้านเลขที่ 92/1 หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวในโรงพยาบาลนั้นล่าสุดเสียชีวิตช่วงคืนที่ผ่านมาวันที่ 4 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานพันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองขาวพันตำรวจโทชาญศักดิ์ฟักเหลืองรองผู้กำกับการสารวัตรปราบปรามพร้อมกำลังได้นำนายรุ่งเจริญจรุมเครือนกท่าล้ออายุ 51 ปีมือปืนฆ่าแล้วเผาอยู่บ้านเลขที่ 182/28 หมู่ที่ 6 ตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีออสสีดำใช้ก่อเหตุไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังที่เกิดเหตุจำนวน 6 จุด โดยแต่ละจุดไม่มีญาติของผู้เสียชีวิตไปในที่การทำแผนแม้แต่รายเดียวโดยการนำตัวไปในแต่ละจุดนายรุ่งเจริญนกท่าล้อซึ่งการชี้จุดและพูดกับเจ้าหน้าที่น้ำเสียงใสไม่มีเรื่องวิตกกังวลใดๆโดยเจ้าหน้าที่ได้นำหมวกนิรภัยสวมปิดบังใบหน้าไว้ตลอดเวลาผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองขาวกล่าวกับสื่อเพียงสั้นๆว่าการก่อเหตุเป็นเพียงแค่อยากเป็นขาใหญ่ผู้ตายได้พูดจาไม่ให้เกียรติรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ชอบพูดถักถางปีนเกลียวอยู่ตลอดเท่านั้นไม่มีเรื่องอื่นใดและไม่มีเรื่องยาเสพติดจากนั้นขอตัวเพื่อนำตัวนายเจริญจรุมเครือมือปืนไปทำแผนให้ครบทั้ง 6 จุดทันทีและโกรธแค้นในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาและเมื่อคืนวันที่ 2 มกราคม 2565 นายรุ่งเจริญมือปืนได้ไปซุ่มอยู่หลังบ้านผู้ตายแต่ผู้ตายได้ออกทางหน้าบ้านจึงไม่ได้ลงมือยิงแล้วมาอีกครั้งในเช้าวันที่ 3 มกราคม 2565 หลังจากลงมือสำเร็จได้เตรียมตัวหลบหนีไปอยู่ชายแดนบ้านพระเจดีย์3องค์เพราะในฝั่งเพื่อนบ้านมีญาติอยู่แต่ยังไม่ทันได้เดินทางมาถูกเจ้าหน้าที่จับได้เสียก่อนสำหรับศพของนายนนชัยเล็กดาราอายุ 36 ปีทางนายอนันต์เล็กดาราพี่ชายพร้อมมารดา และอดีตภรรยาผู้เสียชีวิต และลูกสาวของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนได้ไปรอรับศพที่ส่งไปพิสูจน์ยังโรงพยาบาล จากสถาบันนิติเวชกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลยังวัดท่าล้อ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของผู้เสียชีวิต โดยนายอนันต์เล็กดาราพี่ชายได้กล่าวว่าน้องชายกับมือปืนเป็นเพื่อนเที่ยวในกลุ่มเดียวกัน สาเหตุน่าจะเป็นเพราะเมาและพูดจาไม่เข้าหูกัน จึงขอฝากไปยังผู้ที่ชอบดื่ม แล้วอย่าได้ใช้วาจาที่ไม่สุภาพ การพูดจาไม่สุภาพบางครั้ง อาจจะเป็นสาเหตุอย่างเช่นน้องชายของตนเองก็เป็นได้
สาเหตุจริงๆก็เป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในวงเหล้านี่แหละค่ะเขาพูดกันไปพูดกันมาแล้วก็ผูกใจเจ็บกันแล้วก็ผูกใจเจ็บแล้วก็มาแก้แค้น มาแก้
เขาเที่ยวเขาทำอะไรเขาก็อยู่ด้วยกันนี่เหรอ
ก็เป็นพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะกินเหล้าด้วยกันเที่ยวด้วยกันอะไรกันเนี้ยค่ะก็ เคยกินเขาจากเพื่อนๆเขาบอกนะคะว่ากินเหล้าด้วยกันอะไรอยู่กลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะ
อยากจะฝาก เจ้าที่ไงบ้างอะตรงเนี้ย ตอนนี้ก็
ฝากเจ้าหน้าที่ก็ฝากขอบคุณมากค่ะที่ช่วยทำงานให้แล้วก็ช่วยติดตามคนร้ายให้ แล้วก็ฝากเตือนไปยังคนที่ชอบดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เวลาคนเราดื่มเหล้าอะไรอยากให้มีสตินะคะว่าในการที่จะ พูดจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ทุกคนมีสติแล้วก็ เรื่องอารมณ์ อยากใช้อารมณ์จะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา เพราะว่าผลของการแก้ปัญหาจากการใช้อารมณ์มันไม่ได้มาในทางด้านดีค่ะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นความเสียหายเสียใจแล้วก็การสูญเสียมากกว่าพี่
เราอยู่กับพี่ชายหรือน้องชายเนี่ย เขาเป็นพฤติกรรมของเขายังไง
พฤติกรรมเขาก็เป็นคนสนุกเฮฮารักเพื่อนฝูงรักพี่รักน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกเป็นคนชอบช่วยเหลือกับเพื่อนกับอะไรเงี้ยแกเต็มที่เป็นคน support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ